And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you want, and 'cause only life can we just be proud tonight.
โอเคครับก็อยู่ผม titiwatGamer ครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการลงเกม Disney ลูกเต๋ามหัศจรรย์นั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องมีแอปนี้ครับ อี เอช File Explorer ครับ แล้วก็เข้าไปหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้ก็คือตัวเกมครับ ให้ทำการแตกไฟล์ครับ โดยการกดจุดสามจุดทางขวาด้านขวาครับ แล้วหลังจากนั้นก็เลือกแตกไฟล์ครับ แล้วก็กดตกลงครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เกมนี้มันจะเข้าเล่นไม่ได้ครับ ถ้าหากเรามีแอปโกงเกมอยู่ในเครื่องครับ เช่น Exposed เอช บี Game Maker Freedom ต่างๆครับ ถ้ามีแอปพวกนี้อยู่ในเครื่อง เวลาเราเข้าเกมไปถึงมันจะเด้งอัตโนมัติครับ มันจะทำการเล่นไม่ได้นั่นเองครับ ก็ก่อนอื่นก็ให้ลบแอปพวกนี้ออกให้หมดก่อนครับ ไม่อย่างนั้นจะเล่นไม่ได้ครับ โอเคครับ ก็รอให้มันแตกไฟล์จนเสร็จครับ ซึ่งไฟล์ทั้งหมดมันมี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เอ็ม บี ครับ ก็รอจนกว่ามันจะแตกเสร็จครับ สำหรับเกมนี้เขายังไม่แน่ใจนะครับว่าเข้า Play Store ของไทยแล้วยังครับ ถ้าเข้า Play Store ของไทยแล้วก็ให้ไปโหลดทาง Play Store ได้เลยครับ เป็นเกมฟรีครับ ส่วนถ้ายังไม่เข้า Play Store ของไทยก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้เลยครับ ซึ่งอีกวิธีหนึ่งก็คือเปลี่ยน วี พี เอ็น ของ Play Store เป็นแคนาดาครับ แล้วก็เข้าไปโหลดได้เลยครับ เดี๋ยวถ้าขี้เกียจเปลี่ยนก็ทำวิธีตามนี้ครับ โอเคครับก็แตกไฟล์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการกดเข้าไปข้างในครับ แฟ้มครับ ก็จะได้แฟ้มหน้าตาแบบเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ให้ทำการติดตั้งไฟล์ เอ พี เค ครับ เป็นไฟล์ เอ พี เค ตัวเกมนั่นเองครับ ก็กดติดตั้งไปครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ หลังจากติดตั้งไป ตรงนี้ก็รอครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กดคำว่าเรียบร้อยครับ แล้วก็ให้ก๊อปแฟ้มตัวนี้ครับ มันจะได้แฟ้มตัวนี้มาครับ ข้างในมันก็จะเป็นไฟล์เกมครับ ก็กดค้างที่แฟ้มตัวนี้ครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ สามจุดทางขวาครับ จะเลือกกด Copy หรือว่ากดย้ายก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดเลยครับ ส่วนผมขอกดย้ายไปที่ครับ แล้วก็ไปวางในแฟ้มของ Android ครับ ซึ่งมันเป็นที่เก็บของไฟล์เกมนั่นเองครับ แฟ้ม Android แล้วก็วางที่ใน Off ครับ แล้วก็กดตกลงครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เราสามารถกดเข้าเกมเล่นได้ตามปกติเลยครับ ก็จะได้ตัวเกมเป็นแบบนี้ครับ ก็ความจำเกมทั้งหมดมันก็มีประมาณ สองร้อยสิบแปด เอ็ม บี ครับ อาจจะมีมากกว่านี้ครับหลังจากโหลด patch ต่างๆครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเกมนี้ก็ขอกด ลบการติดตั้งไปเลยครับ ซึ่งผมกดเข้าไปเล่นแล้วมันก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่